แตกตื่นทั้งเขาพระทองสาวใหญ่นักธุรกิจ ลุกขึ้นร่ายรำร้องไห้อ้างวิญญาณบรรพบุรุษเข้าสิง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มีนักท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างโบสถ์และก็เช่าวัตถุมงคลนะคะโดยเฉพาะ แหวนหัวนะโมนะคะ ของวัดเขาพระทองนะคะ รวมทั้งวัตถุมงคลอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่ผ้ายันต์ไอ้ไข่วัดเขาพระทองนะคะสุดยอดกุมารเทพแห่งดินแดนใต้นะคะ พร้อมทั้งกราบไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่พระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าแปดร้อยปีนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะขณะที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินทางขึ้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อองค์ใหญ่แล้วก็พระมหาอารยนันท์ อานันโทนะคะ เจ้าอาวาสเตรียมสวดมนต์ไหว้พระมีสองภรรยานักธุรกิจไทยในกรุงเวียงจันทร์อายุประมาณหกสิบห้าปีนะคะขับรถมาจอดหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติก่อนขึ้นไปบนอาคาร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปจำนวนมากนะคะรวมทั้งพระพุทธรูปเก่าแก่ ขนาดเล็กแปดองค์ที่เคยโดนคนร้ายบุกโจรกรรมนะคะแต่สุดท้ายคนร้ายก็ต้องนำกลับมาคืนวัดนะคะ ในระหว่างที่สองสามีภรรยานักธุรกิจเข้ามาในอาคารนั้นนะคะ เมื่อภรรยา เห็นพระพุทธรูป เก่าแก่ขนาดเล็กที่เคยถูกโจรกรรมไปนะคะ จู่ๆนักธุรกิจสาวนะคะ รีบเข้ามากราบไหว้บูชาอย่างเลื่อมใสศรัทธาก่อนที่จะมีอาการนะคะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเหมือนมีอะไรเข้าสิงร่างนะคะ และเริ่มร้องห่มร้องไห้พร้อมกับกล่าวเสียงดังว่าพระพุทธรูปดังกล่าวเป็นของบรรพบุรุษของตนเมื่อครั้งโบราณนำคณะ ชนพระพุทธรูปต่างๆรวมทั้งทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากเดินทางมาจากประเทศจีนนะคะ เพื่อร่วม ก่อสร้างพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชเมื่อกว่า หนึ่งพัน ปีก่อน แต่เมื่อมาถึงภูเขาแห่งนี้ ทราบว่าพระบรมธาตุเจดีย์สร้างเสร็จแล้ว จึงขนพระพุทธรูปและก็ทรัพย์สินเงินทองขึ้นมาไว้ในถ้ำและก็ช่วยกันสร้างวัดเขาพระทอง อย่างไรก็ดีนอกจากจะพูดแล้วนะคะ หญิงสาวนักธุรกิจดังกล่าวก็ลุกขึ้นร่ายรำพร้อมเดินย่างสามขุมคล้าย ขนนางในสมัยโบราณนะคะเดินเหมือนสมัยขุนนางสมัยโบราณเลยนะคะแล้วก็กล่าวว่าตนเป็นลูกหลานของเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ ดีใจมากที่มาพบพระพุทธรูปของต้นตระกูลที่วัดแห่งนี้ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยกันเก็บรักษาไว้ให้ดีรวมทั้งเอง โดยพูดแล้วก็หันไปชี้ที่สามี โดยบอกว่า ยังมีทรัพย์สินในเขาพระทองของบรรพบุรุษอีกจำนวนมาก แล้วเธอก็ยังบอกอีกว่า วัดแห่งนี้จะเจริญรุ่งเรืองโด่งดังมีผู้คนโดยเฉพาะชาวพุทธ จากทิศทั้งสี่เดินทางมากราบไหว้พระพุทธรูปโบราณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวนมาก ไม่นานวัดแห่งนี้จะโด่งดังมีชื่อเสียงเลื่องลือกระฉ่อนก้องโลกอย่างแน่นอน เธอพูดจบนะคะ นักธุรกิจสาวคนเดิมก็ก้มลงไปกราบพระมหาอารยนันท์นะคะโดยมีสามีเดินตามไปก้มกราบพร้อมๆกันนะคะ จากนั้นนะคะ เจ้าอาวาสจึงสวดเจริญพรพุทธมนต์ แล้วก็ประพรมน้ำมนต์ให้สองสามีภรรยานะคะ อาการของนักธุรกิจสาวจึงกลับมาเป็นปกติดังเดิมนะคะมันก็เป็นเรื่องแปลกนะคะ อย่างไรก็ดีพระหลังจากหายแล้วนะคะมีคนเข้าไปสอบถาม นักธุรกิจหญิงคนดังกล่าวนะคะเธอบอกว่าเธอและก็สามีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแต่สามีเคยรับราชการตำรวจตำแหน่งล่าสุดเป็นผู้กำกับหลายโรงพักในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ขณะที่ เธอเดินทางไปทำธุรกิจในเวียงจันทร์ประเทศลาวหลังเกษียณอายุราชการ สามีจึงตามไปอยู่ที่เวียงจันทร์ด้วยแต่ระยะหลังมีสิ่งลี้ลับบางอย่างคอยย้ำเตือนอยู่ตลอดเวลาว่าให้เดินทางมาที่วัดเขาพระทองแม้ขณะหลับก็ยังฝันเห็นบรรพบุรุษมากมายที่เดินทางมาจากประเทศจีนเพื่อร่วมสร้างองค์พระบรมธาตุเจดีย์ เมื่อพันปีก่อนกระทั่งช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ขับรถมาจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดเขาพระทองยอมรับว่าตนรู้สึกมีความรักความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมาก หลังจากนี้จะกลับมาช่วยเหลือและสนับสนุนการสร้างโบสถ์และพัฒนาวัดเขาพระทองอย่างต่อเนื่อง ด้านพระมหาอารยนันท์ก็ได้มอบพระพุทธรูปหลวงพ่อเกศแหลม หัวนะโมแหวนหัวนะโมรูปเหมือนและก็ผ้ายันต์ไอ้ไข่วัดเขาพระทองให้กับสองสามีภรรยา ไปกราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่สองสามีภรรยาจะเดินทางกลับนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องแปลกที่ พบเห็นนะคะ นักธุรกิจสาวเธอบอกว่าเธอฝันเห็นนะคะแล้วก็มาที่วัดปรากฏว่าเหมือนมีอะไรเข้าสิงนะคะบอกว่าเป็นบรรพบุรุษของเธอนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับ เลขเด็ดในงวดนี้นะคะแอดใบเขียวคำนวณสูตรใหม่นะคะ ท่านไหนที่รอคอยมาแล้วนะคะงวดนี้เขาให้ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ศูนย์ศู ศูนย์เจ็ด นะคะ ขอให้โชคดีมีโชคเขาบอกอย่างนั้นนะคะ สูตรใหม่ใบเขียวนะคะ สำหรับเลขที่มาแรงในงวดนี้นะคะ สิบเลขฮิตนะคะ ของโอเคลอตเตอรี่นะคะ ก็มี สองเก้า หนึ่งสาม หกสี่ แปดเก้า หกหก เก้าห้า เก้าหก แปดสอง หกเจ็ด แล้วก็สองศูนย์นะคะ แล้วก็ยังมีเลขเด็ดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขมงคลนะคะ เลขมงคลต่างๆมีเลขเยอะเลยนะคะ เลขสำนักดังนะคะ วันสำคัญต่างๆนะคะ เลขแม่น้ำหนึ่งนะคะ เลขแม่น้ำหนึ่งนะคะ งวดนี้คือ สองศูนย์แปด ศูนย์แปด สองศูนย์ สองแปด เจ็ดหนึ่งหก เขาบอกให้อัดไปเลยนะคะ สองศูนย์นะคะ นี่คือแม่น้ำหนึ่งนะคะ เป๊ะมาแล้วหกงวดนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีเลขเด็ดสำนักดังต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไก่ ม้าสีหมอก เลขล่าภลอยนะคะ สำนักเด่นสำนักดังนะคะ มีท่านเลือกชมเลือกดู เพียบเลยนะคะ ก็ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาไปนะคะ เลขเด็ดม่อนชีโร่อาจารย์สมนะคะ นี่เลยนะคะ งวดนี้เขาให้เด่นสาม มีหนึ่ง มีสี่ มีหก มีแปดนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะมีแปดหกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง สามแปดหนึ่งนะคะ ด้านบนมาราธอนคือหกกับหนึ่งนะคะ มีหกหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เขาบอกว่ามาราธอนคือหกกับสี่นะคะ จะมีหกสี่หนึ่งสี่เก้าสี่นะคะ นี่คือเลขเด็ดม่อนชิโร่นะคะ เลขเด็ดสำนักดังข่าวเด็ดๆที่เรานำมาให้ท่านรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ